อ่ะกินกินมันเข้าไป เพราะนี่อาจจะเป็นข้าวยาไส้มื้อสุดท้ายของแกก็ได้ ต้องอุตส่าห์ทำไมคะคุณแม่ <laughs> จะขอให้อุตส่าห์ป้อนให้อย่างนั้นหรอ โถคุณแม่ คุณแม่ก็มีฟันมีลิ้นก็เอาไว้คาบเอาไว้เลียกินเองสิ หมาข้างถนนเนี่ยมันยังกินเองได้เลย และคนวรรณะสูงส่งอย่างคุณแม่ จะทำเองไม่ได้หรือยังไงคะ คุณแม่คะ เลียเสร็จแล้วอ่ะ ก็อย่าขี้อย่าเยี่ยวให้มันเลอะเทอะนักล่ะ <laughs> คืนนี้เรามีอะไรที่ต้องทำสนุกสนุกกันอีกเยอะเลย ถ้าเกิดว่าคุณแม่สนุกจนช็อกตายคากองขี้กองเยี่ยวขึ้นมา สภาพศพคุณแม่มันน่าอุจจาตานะคะ ตายคากองขี้